จากฉัน ไม่ว่านายจะดูคลิปนี้อยู่หรือไม่ได้ดู ฉันบอกไว้เลยนะฉันรอนายนานมาก นายไม่มาสักทีอ่ะนายลืมแล้วเหรอ วันนี้ที่เราต้องมาเล่นกันเนี่ยนายลืมแล้วเหรอ อาแม่นายน่าจะลืมเหรอ อืม ฮ่า ถ้าไม่ลืมฉันก็ต้องไปเจออามี่อีกทีวันจันทร์ อืม ได้เวลาบุเหลกเลย เฮ้ยทำไมฉันต้องเป็นโปเกมอนสายฟาร์มป่า ไฟบอลแมนโปเกมอนสายฟาร์มป่า ไอ้เน็ตเน็ตเน็ต นี่ ไหนๆเพื่อนก็ให้หน้าที่ฟาร์มป่าแล้วละก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วกัน ไปต่อ ไปกันเลย กบซูบรี กบอะไรพบผงควัน นั่น เฮ้ยฉันกลับไปแล้วฉันในร่างโตด้วย มาเนี่ย ไหน ใครอยากซ่ากับฉัน ว้าย ตายได้ไงเนี่ย เฮ้ยตายได้ยังไง อืม มันเป็นเรื่องที่ช่างน่าอายข้านั้นตายเพราะว่าข้านั้นประมาท ไหนๆก็โปเกมอนสายฟ้าป่าแล้วบุกป่าเลยแล้วกัน เออไม่ใช่ไม่ใช่สายฟ้าป่าสิ พวกเราได้รับหน้าที่โดยไม่ต้องการ ซึ่งสายฟ้าป่าตอนนี้กำลังพยายามไล่คิวรัวๆเลย ทุนค่าต้องมาฟาร์มป่าเพื่อทำให้ทีมนำ ฮึม กบช่างสิง เฮ้ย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 ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรกันครับ อืม ผมต้องไปหาที่ฟาร์มดีๆแล้ว ก็คงไม่ได้ล่วงล้ำอาณาเขตใครนะ นี่นะ อืม นกจากการได้ฉันเชื่อในตัวมัน ว่าแต่เขาไม่สังเกตเหรอว่าฉันกำลังฟาร์มอยู่ อืมควรไปหาข้างบนบ้างแล้วสินะ ก็ได้ ขอทำใจเป็นหนึ่งก่อนแล้วกัน มาเวลา มาเลย ฉันปั้มเลยโปรตอม อันนี้นะ ฮึบ ว้ายด้านล่างกำลังมีปัญหาขั้นร้ายเลยเออไม่น่าร้ายแรงขนาดมั้ง ฮึบฮึบ ปักปัก ได้เวลาฟาร์ม พวกตัวตัวย่างหลัง เฮ้ยทางนี้ ทางนี้ครับ มานี่หน่อย เฮ้ยตัวนี้ตัวจริง เออ นึกว่าตัวปลอม อี อืมก็ไม่ได้ นี่แหละเสียงกบที่แท้จริง ไม่ใช่เราบอกไปยายครับตาให้ยายกินกล้วยนะ กล้วยปิ้งเนี่ยยายกินนะโอเค ผมไม่กินผมกินน้ำแล้ว ว้าว
You're on fire!
เออไหนๆเราพูดถึงเรื่องน้ำอะไร ผมกินน้ำช็อกโกแลตครับเฮ้ยใครไม่รู้น้ำช็อกโกแลตคืออะไรโอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วฉลาด ฟัก มือ ทีมเรากำลังเสียเปรียบ ฉันอาจจะเป็นคนพลิกเกม อะไรอุ้ย ไป ลุยกลับกลับกลับ นั่นแหละสวย อู้ อ่าข้าเจ็บ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน เพื่อฟื้นฟูแผ่นดินไทยไม่ว่าการจะเกิดอะไรขึ้น เพลงนี้มันดูคุ้นๆอาจทำให้ช่องโดนแบนเหมือนพี่คาร์ลอส เผื่อใครไม่รู้ว่าโดนแบนยังไงพี่คาร์ลอสเพิ่งโดนแบนไปและเพิ่งโดนปลดแบน ตอนแรกทุกคนก็คิดว่าโดนแฮ็ก ด้านล่าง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  มา เดี๋ยว ตอนนี้สัก
The final stretch.
อย่าคิด
You're on fire.
เลือดขาดเหลือน้อยเหลือเกิน ไม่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 ป้องกันป้องกันด่วนป้องกันด่วนป้องกัน อู้ อู้ตายคู่ ทุกคน ไปรับทันเดอร์สักคนหนึ่ง มันได้ทันเดอร์ไปแล้วมันได้ทันเดอร์ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น เร็วเข้าเราต้องรีบป้องกันฐาน ตูบอกป้องกันฐานยังปล่อยให้ลิซาดอนมาอีก โอเคฟังนะเราต้องรีบไปทำแต้มไม่งั้นเราตายแน่ๆเราได้ตายยังเขียด ทางนี้ไฟ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย What you doing?
Five, four, three,
จบแบบไม่สวยเท่าไหร่
two, one. Time's up. You lose.
เฮ้ยเดี๋ยวใครเฮ้ยเดี๋ยวใคร อาแม่เมื่อไหร่จะมา เริ่มหัวเราะแล้วนะ ยาย เฮ้ยคนเดียวกันมั้ยเนี่ย เออขอ มาหาเนื้อ อามี่ลืมสิ่งที่สำคัญอะไร แค่กูแค่กูนะ อืมมึงกู อามี่นายลืมฉัน มึงลืมกู กูบอกจะเล่นวันนี้ เอ็งลืมกู มึงลืมกู อืม เผื่อใครได้ยินเสียงแปลกปลอมอยู่ในห้องยายเหมือนเดิม ยายเงียบๆเสียงเบาๆหน่อยครับยาย ใครได้ยินอะไรยายอย่าด่าผมนะครับ อืม มันเล่นนานแล้วตัวนี้ เฮ้ย ลาตูเหรอ ละ
จ้าจ้า จ้า จ้าจ้าจ้า ค่ะ เขาขายเบิดเมื่อแล้วค่ะป้าอยู่ตลาดนั่นค่ะเฮ็ดงานอยู่นั่น
มึบ กลับมาแป๊บ กลับมาแล้ว
อืม อืม ค่ะ โอ้จ้า
อืมอืม
จ้า
อืม
จ้า ค่ะค่ะจ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเวลาใส่แว่นออฟตัส ได้ข่าวว่าดีมาก ไหนดูสิจะดีอย่างที่คิดเปล่า ก็ใช้ได้นะ เวลาใส่แว่นออฟตัสมันจะรู้สึกแบบเหลืองขึ้น แบบโลกทางนี้จะดูสีเหลืองขึ้น แค่สีเหลืองนะไม่ใช่โลกเหลือง มาเนี่ยสิ นายก็ด้วย มานี่หน่อย อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม เดี๋ยวเวลาต่อต้าน อือหือ อือหือ นั่นแหละสิ อือหือ
You're on fire!
อือหือ มานี่สิ
ไหน
หืม
อืม นะ
ตกลงป้าโอนให้แม่จริงไหมเนี่ยตกลงป้าโอนให้แม่จริงไหมเนี่ย ก็ ผมอุตส่าห์สอบได้เลยนะทำไมป้าไม่โอนเจ็ดห้าพันให้แม่นะงงจัง ช่างมันเถอะ กล้องเมื่อกี้เผื่อใครไม่รู้นะผมสอบได้ เพราะอะไรขอป้าว่าเอาเงินให้แม่หน่อยฮะ ให้แม่หน่อยห้าพัน เพราะยังไงเงินแม่ก็คือเงินผมแฮ่แฮ่นั่นแหละคิดไอเดียของเลย เงินแม่คือเงินผม เพราะยังไงเงินแม่ก็ต้องผ่านเงินผมอยู่ดี ใช่นั่นแหละหลักการ มาเนี่ยหน่อยสิ อืม <laughs>
What a goal!
You're on fire!
อุ้ย บนบนบน มันเล่นทำเฮ็ดนะ มันเหนื่อยสัก อุ้ย ทันเดอร์จะเกิด
The final stretch! You're on fire!
อยากรู้เหมือนกันว่าโดนไฟฟ้าย่างเป็นยังไง เฮ้ยอย่าแย่งเฮ้ยอย่าแย่ง เฮ้ยอย่าแย่งดิ มันน่ารำคาญนะตอนโดนแย่ง จะล้าทันเดอร์อย่างเงี้ยโอ้ย โดนอีกแล้ว เกลียดตอนโดนล้าทันเดอร์แล้วทีมก็มามาช่วยเลย ทีมไปทำอะไรกันหมดเนี่ย คนหนึ่งก็ไปป้อมคนหนึ่งก็จะไปละคนหนึ่งก็จะไปทันเดอร์คนหนึ่งก็ปกป้อมป้อมว่ะ คือทีมผมอ่ะ คนหนึ่งก็ฟาร์ม ทีมเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพมาก เฮ้ย
You're on fire!
คิดว่าแต่หนีง่ายๆ เดี๋ยวตั้งสองสามทีน่าจะรู้แล้วล่ะ เฮ้ย ทำอะไรครับ มาเนี่ย อืม อืม มานี่นะ คิดว่าฉันกลัวเหรอ
Five, four, three, two, one. Time's up.
You win!
อาแม่ ลืมนัดเหรอ ลืมลืม ลืมประจำ
เอาจานไปเก็บไปจ้ะ
นั่นกระเป๋าผมหรือเปล่ายาย
เอาจานไปไว้แล้วเอาน้ำมาให้ยายกินหน่อยนั่นน่ะนั่นไม่น้ำเย็นนะน้ำเปล่าน้ำใสนะ
ยายครับ ยาย
เอา
ขอโทษที่ตัดไปเมื่อกี้เลยนะครับ อือฮึ อืม อืม ใครจะเป็นสายฟาร์มป่าล่ะ มีสายเรียกเข้าจาก ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ